ดี เค เค เพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ วันนี้มานำเสนอบ้านเดี่ยวมือสอง สภาพรีโนเวทใหม่ๆ สภาพสวยๆเลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สองร้อย ตารางเมตร ประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัว หนึ่ง ห้องพัก มีโรงจอดรถ สามารถจอดได้สองคัน ท่านเจ้าของเปิดราคาขายอยู่ไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท เอกสารเป็นโฉนดพร้อมโอนนะครับ พิกัดตั้งอยู่หมู่บ้านป่าซางน้อย ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ฟรีบริการจัดหาสินเชื่อให้ ใกล้กับโลตัสเซเว่น โรงเรียนมัธยมป่าซาง ตลาดป่าซาง ที่อำเภอป่าซาง สถานที่จริงสวยมากนะครับ มีการเล่นระดับ รั้วรอบขอบชิด เพื่อนบ้านก็เป็นกันเอง การเดินทางสะดวก เพื่อประโยชน์ของท่านติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ไปชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจ ติดต่อ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ลำพูนบ้านและที่ดิน สภาพบ้านสวยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ สะอาดสะอ้านมากๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เพื่อนบ้านก็ดีๆ ท้ายนี้ ฝากกดพี่ๆ กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป ดี เค เค สื่อกลางบ้านและที่ดิน ขอขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ